สวัสดีค่ะเด็กๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้เราเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ยังอยู่ในเรื่องของเจตคติในเรื่องเพศนะคะ วันนี้เราเรียนในเรื่องของ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อเจตคติเรื่องเพศนะ เป็นหน่วยสุดท้ายของหน่วยที่ 3 วันนี้เรียนน้อยมาก ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อเจตคติในเรื่องเพศลูก เราเรียนผ่านมาแล้วว่าเจตคติได้จากอะไรคะ ได้จากประสบการณ์สิ่งที่นักเรียนผ่านมา สิ่งที่นักเรียนเรียนรู้มา ซึ่งอาจจะได้แบบผิดหรือแบบถูกก็อยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะ ว่าแต่ละคนจะเผชิญหน้ากับประสบการณ์แบบไหน และทำให้ประสบการณ์นั้นๆสร้างเจตคติหรือทัศนคติกับวัยรุ่น แล้วก็ยังส่งผลต่อความเชื่อ ส่งผลต่อพฤติกรรมที่แสดงออกมาของวัยรุ่นด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเรียน เรื่องปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวข้องที่มันส่งผลต่อการแสดงออกทางเพศของวัยรุ่น การแสดงพฤติกรรม การมีเจตคติของวัยรุ่นนะคะ อิทธิพลของครอบครัวนั่นเองคือปัจจัยแรก เพราะว่าครอบครัวเป็นสถาบันแรกที่เราจะได้รับการอบรมเลี้ยงดูนะคะ ได้ความรู้ต่างๆ ได้ประสบการณ์ต่างๆ จากพ่อแม่ และก็สมาชิกในครอบครัวนะคะ เขาจะช่วยกัน หล่อหลอมนักเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ให้ความอบอุ่นแก่นักเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างไร ก็ส่งนักเรียนเข้าไปเรียนในโรงเรียนนั่นเองนะคะ สร้างเจตคติให้นักเรียนตั้งแต่ เกิดเลย นะคะ เพราะว่าเป็นสถาบันแรกเราเกิดมาเราก็ต้องเจอพ่อแม่ก่อนใช่ปะ ไม่มีใครเกิดมาแล้วเดินเข้าโรงเรียนเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเจตคติในเรื่องเพศหรือเรื่องใดๆก็จะเกิดจากอิทธิพลของครอบครัวเป็นสิ่งแรก และพฤติกรรมที่แสดงออกนั้นก็จะเกิดขึ้นจากอิทธิพลของครอบครัวเป็นสิ่งแรกเช่นเดียวกัน ว่าครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องสมาชิกในครอบครัวถ่ายทอดความเชื่ออย่างไรให้กับนักเรียน อาจจะเป็นการถ่ายทอดโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอิทธิพลของครอบครัว ก็ได้ปลูกฝังเราอะปลูกฝังเจตคติปลูกฝังความเชื่อให้เรา ในสิ่งที่ดีอยู่แล้ว นะคะ จนดำเนินมาถึงปัจจุบันนี้เนาะยกตัวอย่างในรูปที่ครูยกตัวอย่างเป็นการนั่งทานอาหาร กับครอบครัว บางบ้านก็จะปลูกฝังว่า เวลา นั่งกินข้าวเนี่ยอย่าคุยกันเพราะว่าอะไร เพราะว่าข้าวจะติดคอนะคะ บางบ้าน อย่าใช้ช้อนส้อมกระทบกับจานแรงมากนัก อย่าเสียงดัง อย่าคุยกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการปลูกฝังพฤติกรรม หรือแม้กระทั่งการพูดคุยสนทนาในวงกินข้าวอย่างเงี้ย ก็อาจจะพูดในเรื่องเพศ เรื่องกิริยามารยาท ผู้ชายให้เกียรติผู้หญิง ผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้ตามอย่างเนี้ย แต่ละครอบครัวก็จะมีการปลูกฝังไม่เหมือนกัน แต่ครอบครัวนี้แหละเป็นอิทธิพลที่สำคัญอันดับหนึ่งนะคะของวัยรุ่น ต่อไป อิทธิพลข้อที่2ของวัยรุ่นก็คือเพื่อน เมื่อกี้พูดถึงสถาบันครอบครัวไปแล้ว ครอบครัวให้ความรู้ใช่ไหม โดยการส่งเรามาที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอเพื่อนที่โรงเรียน หรือเพื่อนบริเวณที่อยู่อาศัยแถวบ้านเนาะ อิทธิพลของเพื่อนนี่แหละก็จะทำให้นักเรียน มีทัศนคติ มีความคิด มีเจตคติเรื่องเพศ ด้วยเช่นกัน แล้วก็ส่งผลต่อการแสดงพฤติกรรมออกมา เพราะอะไร ในวัยรุ่น วัยเรียนเนี่ย เพื่อนในวัยเดียวกัน ที่มีรสนิยม มีความชอบเหมือนกัน ก็จะมาจับกลุ่มกันใช่ไหม มีความชอบเหมือนกัน ผู้ชายชอบเตะบอล ก็อาจจะรวมกลุ่มกันตอนเย็น เตะบอล เสร็จแล้วอาจจะไปนั่งกินนมที่ร้าน นั่งคุยกันนู่นนี่นั่น ผู้หญิงก็เช่นเดียวกัน ผู้หญิงชอบซีรีส์เกาหลี เป็นติ่งเกาหลี ก็อาจจะนั่งคุยกันแวะร้านชานมนิดหน่อย นั่งคุยกัน ก็ได้สนทนา ได้คุยกันเรื่องต่างๆ รวมไปถึง ทัศนคติเรื่องเพศ คนนั้นชอบคนนี้ หรือคนนี้หน้าตาน่ารักจังเลย คนนั้นหุ่นดีจังเลย อย่างนี้ มันก็ทำให้ เด็กในวัยรุ่นเนี่ย มีอิทธิพลจากเพื่อนมาเป็นอันดับ2รองจากครอบครัว ทั้งนี้ทั้งนั้น เพื่อนแต่ละคนที่เรารู้จัก ก็ได้รับอิทธิพลมาจากครอบครัวใช่ไหมคะ แต่ละคน ได้รับอิทธิพลจากครอบครัวไม่เหมือนกัน เพราะว่าอยู่ที่อะไร อยู่ที่การเลี้ยงดู นะคะ การเสริมทัศนคติแต่ละครอบครัวให้วัยรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกัน นะคะ การแสดงออกต่างๆของเพื่อนแต่ละคนก็เลยไม่เหมือนกัน นักเรียนก็จะได้รับประสบการณ์ต่างๆจากเพื่อนแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนนะคะ ก็อยู่ที่เราใช้วิจารณญาณคิดวิเคราะห์ว่าเราจะคบเพื่อนอย่างไร นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสรร หรือเลือกคบเพื่อนนะคะ ในทิศทางที่ดี เพื่อนที่ดีเป็นยังไง ชักชวนทำกิจกรรมดี ช่วยเหลือกัน อยู่ในระเบียบของสังคมไม่ออกนอกลู่นอกทาง มีความประพฤติที่ดี และก็เติบโตเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่คืออิทธิพลของเพื่อนที่ส่งผลต่อวัยรุ่น นะคะ ต่อไปอิทธิพลที่3คืออิทธิพลของสื่อ ในสังคมปัจจุบันเนาะ สื่อโซเชียลต่างๆ แอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย อย่างที่ครูยกตัวอย่างในสไลด์เนี่ย มีทั้ง Facebook Line Instagram YouTube รวมถึงอะไรนะที่เราหาสืบค้นข้อมูล รวมถึง Google นะคะ ข่าวสารต่างๆจากสื่อต่างๆเนี่ยก็เป็นอิทธิพลที่ส่งผลต่อทัศนคติ ความคิดของวัยรุ่นจนเกิดเป็นพฤติกรรม นะคะ สมัยนี้ โซเชียลเป็นยังไงเขาบอกโซเชียลแรงก็คือการสื่อสารข้อมูลต่างๆรวดเร็วทันสมัยมาก ต่างจากเมื่อก่อน ที่เมื่อก่อนกว่าจะส่งข้อมูล ส่งข่าวสารอะไรไป กว่าจะถึงกันใช่ไหมโทรเลขกว่าจะกดโทรเลขกว่าจะต้องมีผู้รับอย่างนี้นกพิราบสื่อสารข้ามวันข้ามคืน แต่สมัยนี้เป็นยังไงการรับข่าวสารต่างๆแค่กดกริ้งเดียว ข้อมูลก็เด้งมาที่หน้าจอเราแล้วนะคะแล้วสามารถเผยแพร่กระจายได้โดยเร็วเปิดกว้างได้โดยเร็วโดยเฉพาะเรื่องของเพศข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเพศนี่เปิดกว้างมากในสื่อโซเชียล แม้กระทั่งหนังสือพิมพ์วารสารสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆทำให้วัยรุ่นตอนนี้ เปลี่ยนแปลงจากสมัยอดีตเยอะมากนะคะ ข้อดีก็คือได้รับความรู้ที่ชัดเจน นะคะไม่เหมือนกับ สมัยก่อนนี่คือแบบกว่าจะรู้ก็เราก็ต้องฟังมาจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ แต่เราก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะในการรับสื่อ ว่าเราเชื่อได้ไหมสื่อนี้มาจากตรงไหนพูดจริงพูดเท็จอย่างนี้ ต่อไป อิทธิพลทางวัฒนธรรมวัฒนธรรมคืออะไรวัฒนธรรมก็หมายถึงแบบแผนขนบธรรมเนียมสืบทอดกันมานะคะนี่คือวัฒนธรรม แล้วก็สังคมโลกปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมพหุก็คือความหลากหลายก็คือคนหลายคนมารวมกันมีความหลากหลายทางเชื้อชาติภาษาศาสนา สถานะ นะคะศิลปวัฒนธรรมประเพณีวิถีการดำเนินชีวิตความเชื่อ ค่านิยม รวมไปถึงเรื่องของการเมืองด้วยนะ ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ส่งผลต่อความคิดเจตคติของวัยรุ่น นะคะเกี่ยวกับเรื่องเพศด้วยเพราะอะไรสมัยนี้ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมแม้ว่าจะมีเชื้อชาติภาษาที่ต่างกันศาสนาที่ต่างกันสถานะที่ต่างกัน ร่ำรวยยากจนยังไงก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันได้ซึ่งต่างกับสมัยก่อนใช่ปะ สมัยก่อนมีอะไรมีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ไพร่อย่างเงี้ยเจ้าขุนมูลนายสมัยนี้เป็นยังไงไม่มีแล้วนะคะสมัยนี้ก็เราก็เป็นมนุษย์ทุกคนที่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันนะคะ แต่อิทธิพลทางวัฒนธรรมส่งผลต่อวัยรุ่นอย่างไร สังคมปัจจุบันนี้มีความหลากหลาย มีความเปิดกว้างในเรื่องต่างๆนะคะ ที่เราไล่มาตั้งแต่ครอบครัวเพื่อน สื่อโซเชียล จนถึงอิทธิพลวัฒนธรรม เปิดกว้างมากทุกอย่างมีความเท่าเทียมกัน ทุกคน เลยสามารถที่จะมีความคิดวิเคราะห์ของตนเองว่าฉันมีความเชื่อเรื่องนี้ ฉันสามารถแต่งตัวอย่างนี้ได้ ฉันสามารถดำเนินชีวิตอย่างนี้ได้ เปิดเผยตัวตนได้นะคะ นี่ก็เป็นอิทธิพลทางวัฒนธรรมของ ปัจจุบันนี้ที่ทำให้วัยรุ่นเปิดเผยตัวตน แล้วก็มีความเข้าใจเรื่องเพศมากขึ้น สมัยก่อนเป็นยังไง สมัยก่อน ไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าฉันเป็นเกย์ ฉันเป็นตุ๊ด ฉันเป็นแต๋วใช่ป่ะ สมัยก่อนมีแค่ผู้หญิงผู้ชายเท่านั้น แต่สมัยนี้เป็นยังไงคะ อิทธิพลทางวัฒนธรรม ต่างชาติอย่างเงี้ยก็มีความหลากหลายทางอาชีพ เช่นสมัยก่อนครูเนี่ย คนที่เป็นครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีใช่ไหม มีแค่เพศชายและเพศหญิงเท่านั้น สมัยนี้เป็นยังไง ก็มีครูที่ สามารถเปิดเผยตัวตนได้แล้วว่าฉัน เป็นผู้ชายแต่ฉันชอบผู้ชายนะ ฉันเป็นผู้หญิงแต่ฉันชอบผู้หญิงนะ อย่างเนี้ยก็สามารถเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องเพศได้แล้ว ถามว่าสมัยก่อนมีไหม มีเหมือนกัน แต่ เปิดเผยได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าวัฒนธรรมสมัยก่อนเป็นยังไงคะ วัฒนธรรมสมัยก่อนจะไม่เปิดเผยตัวตนที่มันไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม แต่สังคมสมัยนี้ กว้าง โอเพน ใครเป็นอะไรได้หมด หมอจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วก็ได้หมด ขอให้รักษาฉัน นะคะ ดีนะ วัยรุ่นยุคนี้ ได้รับข่าวสารได้รับอะไรที่แบบว่าเป็นอิสระมากๆ ไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะคะ ถามดีกว่า ประกรณ์มิ่งขวัญ
มีครับผมเอง
ครูบอกว่าเราเรียนในเรื่องของอิทธิพล ที่มีผลต่อเจตคติของวัยรุ่น มีกี่อิทธิพลที่เราพูดไป บอกเพื่อนๆบอกเพื่อนๆสิใครตอบได้
ผมหมุนติ้วเดี๋ยว จอยแล้ว
สี่
สี่ปัจจัยปิยธิดาใช่ไหม มีอะไรบ้างลูก
มีอิทธิพลของครอบครัว อิทธิพลของเพื่อน อิทธิพลของสื่อ แล้วก็อิทธิพลทางวัฒนธรรมค่ะ
น่าน บวก1ไปค่ะ ดีมาก คุณมากปิยธิดา ทบทวนให้เพื่อนคืออิทธิพลมี4หัวข้อ4ปัจจัย ชนกมาศ
อยู่ค่ะ
จ้า ชนกมาศเปิดหนังสือหน้าที่24อิทธิพลต่างๆ ทั้งครอบครัว เพื่อน สื่อต่างๆ วัฒนธรรม นะคะ เปิดกว้างในปัจจุบัน สมัยก่อนมันเลยมีสำนวนไทย นะคะ ในหน้าที่ 24 เนี่ยนี่ อธิบายให้เพื่อนฟังว่าหนูเข้าใจว่ายังไงเกี่ยวกับสำนวนไทยในเรื่องของการรักนวลสงวนตัว หนูเข้าใจว่าอย่างไร หนูแปลความหมายของสำนวนไทยนี้ว่าอย่างไร
การไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ การไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวยังไงอธิบายเพิ่มอีกนิดนึงให้เพื่อนเข้าใจ
ไม่เที่ยวกลางคืน
ไม่ปล่อยเนื้อ ไม่เที่ยวกลางคืน รักนวลสงวนตัว ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ไม่เที่ยวกลางคืน มีอะไรอีกไหมคะ
ใส่เสื้อผ้าที่
มีอะไรเพิ่มอีก
มีความวาบหวิวเยอะ
ไม่ใส่เสื้อผ้าที่มีความวาบอยู่เยอะโอเคดีมาก สนุกมากได้ไป1แต้ม ที่เพื่อนพูดถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับค่านิยมในสังคมไทยก็คือ การรักนวลสงวนตัว ซึ่งปัจจุบัน นี้ก็ยังจะต้องดำเนิน ตามสำนวนไทยนี้อยู่นะ การรักนวลสงวนตัวก็คือการรู้จักคุณค่าของตนเองนะคะ แสดงกิริยาที่เหมาะสมแต่งกายสุภาพ ไม่แต่งตัวโป๊เปลือย ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ใครง่ายๆ โดยเฉพาะผู้หญิงนะจ๊ะ แล้วก็ถือว่าร่างกายของเราเป็นสิทธิของเรา อย่าให้ใครมาสัมผัส อย่าให้ใครมาแตะต้องได้โดยง่าย เนี่ยคือสำนวนไทยที่เขาใช้มาตั้งแต่ สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนะคะ ให้เราได้ดูแลตัวเองนะคะ ต่อไป ณัชพัฒน์
ครับครับ
ครูจะถามว่าหนูมีความเข้าใจอย่างไร เกี่ยวกับ สำนวนที่ว่าอย่าชิงสุกก่อนห่าม หนูเข้าใจความหมายของสำนวนไทยนี้ไหม
อย่า อย่าทิ้งสู่กองหามะครู
ครับ อธิบายให้เพื่อนฟังสิ
อืมพ่อเคยพูดไว้อยู่นะ
นั่น เห็นไหมอิทธิพลของครอบครัวพ่อเคยพูดไว้ พูดว่าอย่างไร อธิบายให้เพื่อนฟัง
เขาพูดเดี๋ยวเชื่อว่าอย่าทิ้งสู่ก่อนทำ เพราะว่า
แล้วมันแปลว่าอะไร
ถ้ามีความรักมันพ่อบอกว่าถ้ามีความรักกัน ตอนเด็กๆมันจะไม่ทนพ่อพูดอย่างนี้อ่ะ
ตอนเด็ก พ่อพูดอย่างนี้แล้วไงต่อแล้วหนูมีความเข้าใจว่ายังไงเกี่ยวกับชิงสุกก่อนห่าม
ผมก็เข้าใจในแบบพ่อ
ว่า
อย่า อะไรวะ
<laughs>
โอ้ย
หนูนึกภาพกล้วย กล้วยมันก่อน
เดี๋ยว
มันเป็นกล้วยดิบใช่ไหม
เดี๋ยวนะครับครู
ขา
แม่ อย่า
<laughs> ถามแม่
อย่าชิงสุกก่อนหามนี่มันแปลว่าอะไรหรออย่าชิงสุกก่อนหามนี่มันแปลว่าอะไรครับ
ไอ้พัดเอ้ยนั่นในหนังสือมันก็มี
ค่ะ
แม่งสุดยอดจริง
หนังสือไม่ได้อยู่กับตัวครับ
ถามแม่
อ้าวหนังสืออยู่ไหนอะ
อ๋อครู
ถามแม่แล้ว
โอ้
ได้แล้วครูได้แล้วครูได้คำตอบแล้วครู
เมื่อยแท้ เมื่อยแท
ได้คำตอบ
้
ได้คำตอบแล้ว
โอเคโอเคอธิบาย
เงือดแกะ
<laughs> อธิบายให้เพื่อนฟัง
อย่าคิดจะมีครอบครัวถ้ายังไม่พร้อมแม่บอกอย่างนี้
อย่าคิดจะมีครอบครัวถ้ายังไม่พร้อมใช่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 ตามที่แม่ว่า นึกภาพที่เขาบอกว่าชิงสุกก่อนหามมันเป็นสำนวนโบราณสำนวนไทยใช่ปะนึกภาพกล้วยกล้วยก่อนจะสุกมันก็ต้องดิบใช่ไหมพอดิบเสร็จแล้วก็ต้องมาหามหามเสร็จแล้วก็ค่อยสุกเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรอย่าข้ามขั้นตอนนะคะ และอันนี้มันเป็นค่านิยมเกี่ยวกับเรื่องเพศเวลาทำอะไรอย่าข้ามขั้นตอนก็คืออย่ามีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรอย่ามีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานอะไรประมาณนี้ เหมือนที่เพื่อนพูดเลยเหมือนที่ณชพัฒน์พูดเลยณชพัฒน์เอาไปบวกหนึ่ง เนี่ยคุณพ่อคุณแม่สอนดีมากเลยนะเห็นไหมอิทธิพลของครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยนะคะที่ส่งผลต่อเจตคติของวัยรุ่น อีกสักหนึ่งได้ไหมอีกสักหนึ่งได้ไหมในหนังสือกิตติศักดิ์
ไม่มาผมไม่รู้จะพูดยังไงอะครู
กิตติศักดิ์มากิตติศักดิ์มาอธิบายสำนวนคำว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานจ้า
นะ คืออันเนี้ยคือมันสะท้อนถึง ความคิดของผมในปัจจุบันเลยครูเพราะว่า ผมเคยมีประสบการณ์ก็คือเพื่อนผมเนี่ยไม่ใช่เพื่อนในห้องหรอกแต่เป็นเพื่อนเพื่อนเก่าตั้งแต่โรงเรียนเก่าแล้วมันมีแฟนพอมันเลิกกันแล้วมันก็มาคุยกับผมก็อย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าผมว่าถ้าผมโตแล้ว เวลาที่ผมจะมีแฟนนั้นค่อยมาถึงครูไม่ควรมีก่อนวัยตอนนี้ครู
ถูกต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน บวก1คะแนนสำหรับกิตติศักดิ์ในรอบนี้อดเปรี้ยวไว้กินหวานมันก็บอกอยู่แล้วว่าอดใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องอดทนรอคอย ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับทัศนคติเรื่องเพศก็คืออย่างที่กิตติศักดิ์พูดเลยรอให้ถึงวัยอันสมควรค่อยมีแฟนรอให้ถึงวัยอันสมควรค่อยมีเพศสัมพันธ์นะคะให้มันถึงเวลาที่เหมาะสมสถานการณ์ที่เหมาะสมแล้วก็ ค่อยจะมีแฟนมีเพศสัมพันธ์เพื่ออะไรเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าที่ดีของเรานั่นเอง เก่งมากตบมือ เป็นบทสรุป
แปะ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 
ที่ดี มากๆนะคะ สรุปได้วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อเจตคติของวัยรุ่นนะคะ ซึ่ง ปัจจัยก็มีครอบครัวเพื่อนสื่อต่างๆและวัฒนธรรมซึ่งดำเนินมาตั้งแต่สมัยอดีต จนถึงปัจจุบันบางวัฒนธรรมก็ยังดำเนินไปอยู่บางวัฒนธรรมก็ ถูก ละทิ้งไปแล้วก็มีวัฒนธรรมใหม่เข้ามาให้วัยรุ่นได้พิจารณาในการเลือกที่จะเชื่อ เกี่ยวกับทัศนคติเรื่องเพศการแสดงออกพฤติกรรมต่างๆต่อไป มีใครสงสัยไหมจ๊ะ
บ่มีครับ
บอมีก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่3ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวให้วางสายได้